สุริโยไทยไขแสงใกล้แจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจื่อยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไป ในนภา หมู่ปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกาจิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทิน ออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก ถ้าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซตื่นขึ้นรับ สดับธรรม ขอเจริญพรปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะ สุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนชัยมงคล ขอความสุขความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัจวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมารณโคนต้นมหาโพธิ์ ทรงถึงความเป็นเลิศยอดเยี่ยมทรงปิติปาโมทย์อยู่เหนืออาชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่ายณปกขระปัทภีอันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิดเวลาที่กำหนดไว้ดี งานมงคลดีรุ่งแจ้งดีความพยายามดีชั่วขณะหนึ่งดี ชั่วครู่หนึ่งดี การบูชาดีแด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์กายกรรมอันเป็นกุศล วจีกรรมอันเป็นกุศลมโนกรรมอันเป็นกุศล ความปรารถนาดีอันเป็นกุศลซึ่งผู้ที่ได้ประพฤติกรรมอันเป็นกุศล ย่อมประสบความสุขดีเทิน ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ตรงกับวันขึ้น สิบค่ำเดือนยี่หรือเดือนสอง นะวันนี้ตรงกับวันขึ้นสิบค่ำเดือนสอง วันนี้วันอาทิตย์ นะ พระประจำวันอาทิตย์ก็คือพระปางถวายเนตร วันอาทิตย์มีกำลังวันหกสีประจำวันก็คือสีแดง มีปางหนึ่งพึงจำนำไปใช้มารวิชัยชนะมารพานพ่ายหนี ต้องชนะความชั่วตัวอัปรีเหมือนอย่างที่พุทธองค์ทรงชนะมาร ขอเจริญพร กับบรรดาญาติโยมทุกทุกท่านซึ่งกำลังรับชมรับฟังเสียง จากทางสถานีวิทยุหลวงพ่อฉันอยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูวิจิตรศิลสารหรือว่าพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดอู่ตะเภาหมู่ที่แปดตำบลดงป่าคำ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ก็ได้มาพบกับญาติโยมเช่นเคยในช่วงเวลาตีห้า สิบนาทีถึงหกโมงสิบนาทีโดยประมาณ ก็จะได้นำธรรมะสาระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมากล่าวมาเล่ามาพูดมาคุยมาแสดง มาเทศมาปาฐกถาให้ญาติโยมได้ฟังกัน สุดสูสังลปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง โยมีทุนพระก็มีธรรม ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ โดยเฉพาะการให้ ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง หรือแปลง่ายๆว่าผลบุญจากการให้ธรรมะแก่ผู้อื่นนั้น ได้ผลบุญมากที่สุดในเรื่องของการให้ทานนั่นเอง เพราะการให้ทานด้วยสิ่งของอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้นเลย แต่การให้ธรรมะเป็นทานจะช่วยให้ผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้น ช่วยเขาเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์มากขึ้น เขาจะเบียดเบียนผู้อื่นน้อยลงมีศีลมากขึ้นทำบุญมากขึ้น และสามารถหลุดพ้นไปพระนิพพานได้ แล้วคนที่เราให้ธรรมะเป็นทานก็ยังสามารถให้ธรรมะเป็นทานกับคนอื่นๆได้อีก และสามารถเกิดแบบนี้ต่อไปได้อีกนับไม่ถ้วน การให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ตื่นหรือยังละโยม ตื่นได้แล้วโยมปีใหม่แล้วนะ หลับข้ามปีหรือยังไง ตื่นได้แล้วโยม สวัสดีปีใหม่เจริญพรปีใหม่แล้ว นะปีใหม่เนี่ย เออมาแล้วก็ผ่านไปห้าชั่วโมงเศษแล้ว ห้าชั่วโมงร่วมยี่สิบนาทีแล้ว นะโอ้ยนะสวดมนต์ข้ามปีแต่ละวัดแต่ละวัดนะโอ้ นะอะไรเขาดาวข้ามปีกันพอเที่ยงคืนก็จุดนะพลุกันให้ลืมลำลืมลำ นะเออเช้าวันนี้เริ่มต้นดีๆอยู่ด้วยการเข้าวัดอยู่ นะเริ่มต้นดีๆด้วยการเข้าวัดนะการทำบุญทำกุศล นะ การเข้าวัดทำบุญทำกุศลนี่แหละ นะ เออเป็นการเริ่มต้นที่ดีๆของเรา วันนี้วัดอุตภเปาจะมีพิธีสวดโยมนะจะมีพิธีสวดตอนสองโมงเสร็จๆนะโยมก็รอจังหวะเนี่ย เพราะว่าเราสามารถจะสวดถึงนะ เพลได้พอเพลจบ ก่อนเพลพระจะได้ฉันเพลพอดีแล้วโยมที่จะมาทำบุญถวายสังฆทาน ข้าวสุกขนมสดใส่ปิ่นโตใส่อะไรมาก็ โยมก็เอามาพระจะฉันตอนเพลนะโยม นะเราจะได้ถวายอาหารด้วยพอสวดเสร็จก็ ทายกจะนำถวายภัตตาหารเพลนะส่วนตอนเช้านี่พระท่านก็ จะฉันอาหารที่โรงทานนะโรงทานใครเสร็จก่อนก็ฉันของคนนั้น นะ เออฉันรองท้องเอาไว้เพลทีเดียวโยมเอาอาหารมา แล้วโยมก็ใส่ถ้วยใส่จานไว้บนอาสน์เลย พอพระสวดเสร็จเราก็จะมี ทายกจะได้นำถวายทาน เสือเป็นการต่ออายุของเราอยู่อายุของเราจะต่อมันต้องมีเสบียง นะเออข้าวสุกขนมสดเนี่ยนะเป็นเสบียงเลี้ยงร่างกายของเราอยู่ เพราะนั้นตื่นมาแล้วก็ล้างหน้านะโยม นะอย่ามัวนะเออล้างหน้าล้างตารีบมาโยมใครอยู่ไกลก็มาก่อน ไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องอาหารโยม นะอาตมาพระครูวิจิตรศิลสารเนี่ยเจ้าอาวาสวัดอุตภเปาเจ้าคณะตำบลดงประคำดงกลางเนี่ย วันนี้เป็นเจ้าภาพพร้อมกับญาติโยมที่ได้ร่วมมา นะหลายท่านหลายโยมก็ร่วมกันมา แล้วก็ยังมีเจ้าภาพนะ หลายๆท่าน นะญาติโยมดงกลางนะที่จะนำผัดไทยมา แล้วก็ส้มเปลือกบางนะหลายคนเอารายชื่อไปให้พระเขียนที่กระดานดำเลย ไม่ได้เอารายชื่อกลับมาขออภัยแล้วก็โยม บุญธรรมนะโยมน้อยปน้อยอาจหารพร้อมพี่ๆน้องๆและคณะของท่านนะ ก็นำมาแล้วก็โยมพี่กำนันลำพึงผู้หริยะวงสุข นะเช้านี้ก็จะ นำภัตตาหารต้มนะมาที่วัดนะคงจะเตรียมตัวแล้วล่ะ บอกจะมาแต่เช้าเลย <laughs> นะ เออ หลายๆท่านอยู่ นะแล้วก็ นะ มีใครอีกนะนะที่จะมา อนุโมทนากับเจ้าภาพดอกไม้เจ้าภาพดอกไม้ที่โต๊ะหมู่ก็โยมครอบครัวของโยมคารมโยมชลินทิพย์สุขทัศน์นะ สุขทัศน์รถเกี่ยวนะโยมนะมีทั้งเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวข้าวนะ แล้วก็ ดอกไม้เป็นกำกำนะ โยมศรีเมืองลาภเสริฐโยมศรีเมืองจันอินโยมครอบครัวพร้อมครอบครัว นะก็เป็นเจ้าภาพดอกไม้สดสามร้อยกรัมเพื่อ ที่โยมจะได้บูชาเอาไปนะเออ จะมีดอกไม้ธูปเทียนใส่จานโยมนะให้กับญาติโยมแล้วมีสายสิญจน์เอาไว้ ผูกที่ท่านขึงสายสิญจน์ไว้แล้วนะโยม นะก็ประชาสัมพันธ์นะโยมใครมีโอกาสก็มาโยม นะอาจจะเลทเวลารอๆโยมหน่อยนะเพราะว่า เออเพราะเราสามารถต่อเวลาไปถึงเพลได้การสวดนะโยม นะเอออาจจะสองโมงยี่สิบเก้านาทีนะเออแปดโมงเช้ายี่สิบเก้านาทีก็ได้นะเพราะว่าเราก็สวดถึงเพลพอดีก็ได้โยมนะก็เพราะว่าหลายๆโยมบางคน บอกจะมาช้ากลัวจะไม่ทัน นะเออก็สองโมงยี่สิบเก้านาทีเพราะว่าเรามาถึงเราก็ทานอาหารนะโยมนะเออแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะใครมาก่อนก็นั่งหน้าใครมาทีหลังก็นั่งทางท้ายโยม นะ เออจับกองเป็นเจ้าของที่นั่งนะหลายๆท่านหลายๆโยมนะ อนุโมทนากับเจ้าภาพร่วมโรงทาน นู่นจากนู่นนะ วัดจากบ้านศาลาหลวงพ่อเงินนะเออศาลาหลวงพ่อเอ้ยนะที่วัดศาลาหลวงพ่อเงินนะ นะโยมเรนูพันธุเมนร่วมลงทานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โยมพานุวัฒน์ประสาทชัยร่วมลงทานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โยมวิสูตรประสาทชัยนะ ร่วมลงทานหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโยมสะนางสาวสุวรรณาประสาทชัย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมบุตรธิดาลูกลูกหลานหลานอุทิศบุญให้กับพ่อแก่ตักแม่แก่ตุ๊กทับทอง พ่อเจิมแม่ถนอมพันธุเมนและเจ้ากรรมนายเวร และทุกภพทุกชาติและเทวดาที่คุ้มครองตัวของข้าพเจ้า ที่เอ่ยนามนะก็อนุโมทนาด้วยโยม นะอนุโมทนากับคุณโยมอุบล วันทานะ โยมอุบลวันทาโยมนิสานาถตุงคะสิริ โยมสมัชชา โยมสมัชชาตุงคะสิริโยมเพลินวดีชูวงศ์ นะ เออ ได้มาร่วมบริจาคน้ำเขาไว้บ้างนะน้ำนะโยมถวายน้ำด้วยแล้วก็บริจาคเป็นจำนวน ปัจจัยหกร้อยบาทนะอนุโมทนาอุทิศบุญให้กับครอบครัววันทานะอนุโมทนาโยม ไม่ได้เขียนว่ามาจากบ้านอะไรโยมขออภัยไม่มาไม่เจออาตมาโยม นะอนุโมทนากับคุณโยมประพันธ์โยมประภาผ่านบุญทำบุญน้ำห้าแพ็คโยม นะทำบุญน้ำห้าแพ็คนะแพ็คหนึ่งก็มียี่สิบสี่ขวดโยมนะอนุโมทนาด้วยโยม อนุโมทนากับคุณโยมนะอันนี้ไปเจอกันเมื่อคืนมาวานเย็นเนี่ยโยมหกโมงแล้วล่ะ นะคุณโยมคณิษฐาอยู่ละมาศ นะเออจากบึงสีไฟไปเจอที่วัดบึงสีไฟบ้านบ้านก็อยู่รอบๆวัดบึงสีไฟนั่นแหละนะ คุณโยมคณิษฐาอยู่ละมาศทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาท คุณโยมมาลินอัศถินะแฟนรายการนะโยมมาลิน อัศถินะทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าสองร้อยบาท คุณโยมสมศักดิ์พุทธชาติทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาท โยมแม่มวลพุทธชาตินะโยมแม่มวลพุทธชาติ ทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาทคุณโยมมาลีเล็กประเสริฐ ทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาท คุณโยมลำพองอัศถินะทำบุญค่ากระแสไฟฟ้าหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาอยู่ อนุโมทนากับโยมเหน่งโยมน้อยบ้านอุตภเปานะเออร่วมทำบุญลืมนามสกุลนะเออโยมเหน่งโยมน้อยบ้านอุตภเปาช่างน้อยที่มาทำงานที่วัดทำบุญลงทานสองร้อยบาทนะอนุโมทนาด้วยโยม นะอนุโมทนากับเจ้าภาพน้ำนะน้ำดื่มนะโยมเสาวิลาทันพร้อมครอบครัวแล้วก็โยมทวีทีฆพร แล้วก็โยมสมัยศรีสุวรรณพร้อมครอบครัวนะทำบุญด้วยน้ำอยู่วันนี้หลายอย่างนะเอ่อส่วนกาแฟร้อนปลาท่องโกก็โยมฉลวยผู้อยู่สุขนายพนัสผู้อยู่สุขหรือก๋วยเจ๋ง แล้วก็โยมโอภาสเพชรไทยโยมสุภาพรเพชรไทย โยมฉลวยผู้อยู่สุขเนี่ยก็พร้อมลูกๆนะโยมไปหลายคน ลูกชายมาจากนะชุมแสงนะ นำน้ำตาลสดมาถวายไว้นะอนุโมทนาด้วย นายไพรัตน์โยมลุ่งรัตน์ผู้อยู่สุขนะพร้อมลูกชายนะ นะก็อนุโมทนาอาจจะนึกชื่อไม่ทันบ้างขออภัยนะโยมนะตั้งใจแล้วทำแล้วได้อยู่นะ เออก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบวันนี้คณะกรรมการกำลังเตรียมอาหาร นะที่วัดเนี่ยมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะ น้ำสองหม้อใหญ่นั่นแหละนะก๋วยเตี๋ยว นะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรหมูแดงนะหมูแดงนะวันนี้โยม ทานแล้วก็นั่ง นั่งฟังพระสวดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยนะ สองชั่วโมงครึ่งสองโมงครึ่งจนถึงห้าโมงก็แล้วกันนะรอญาติโยมหน่อยโยม โยมจรัสรุ่งบุญยวัฒน์โยมเสมอ จาดมี โยมประภาคงสุวรรณนะกำลังชม เจริญพรปีใหม่กับญาติโยมทุกท่านนะโยมนะเจริญพรปีใหม่กับญาติโยมทุกท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะทั้งสามคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ปิตกัตตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ชินสานุกาชินสาวกานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า สัพเพเตโรคา สัพพโรคทั้งหลายของท่าน สัพเพเตพยาสัพพภัยทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอันตรายาสัพพอันตรายทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอุปัทวา สัพพอุปัทวะทั้งหลายของท่านสัพเพเตทุนนิมิตตา นะ สัพเพเตทุนนิมิตตาสัพพนิมิตร้ายทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอวมังคลาสัพ สัพพะอวมงคลทั้งหลายของท่านวินัสสันตุจงพินาศไป อายุวัฒโกความเจริญ อายุ ธนวัฒโกความเจริญทรัพย์ สิริวัฒโกความเจริญสิริยศวัฒโกความเจริญยศ พรวัฒโกความเจริญกำลัง วรรณวัฒโกความเจริญวรรณะสุขวัฒโกความเจริญความสุข โหตุสัพพทาจงมีแก่ท่าน ทั้งปวง นะ จงมีแก่ท่านทั้งปวงจงมีแก่ท่านที่กำลังรับฟังสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามห้า เมกะเฮิรตซ์หลวงพ่อฉันวัดอุตภเปา ที่กำลังชมเฟซกันอยู่อยู่นะ เออจงมีแก่ท่าน ในการทั้งปวง ทุกขโลคพยาเวรา ทุกโรคภัยและเวรทั้งหลาย โศกาสัตตุจุปัตถวาความโศกนะความโศกศัตรู และอุปัตถวะทั้งหลาย อเนกาอันตรายาปิอันตรายทั้งหลาย เป็นอเนกวินาศสันตุจะเตชะสาจงพินาศด้วยเดช นะ จงพินาศด้วยเดชชยสิทธิธนังลาพัง นะความชำนะ ความสำเร็จทรัพย์ลาภโสด โสทีภคยังสุขังพลังความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลัง สิริอายุจวันโน จะสิริและวันนะโภคังวุฒิจะ จะจะยสวา โภคะความเจริญด้วยความเป็นผู้มียศ นะสตวัสสาจะอายุจะชีวะ จะและอายุยืนร้อยปีชีวสิทธิภวันตุเตและความสำเร็จ ในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่านอยู่นะนี่ก็ นะก็มานำให้เป็นอวยพรปีใหม่ไม่มีอะไรจะให้ปีใหม่อยู่นะเออก็นำ คำพรที่แปลให้โยมฟังที่พระท่านอนุโมทนากถา เออมงคลจักรวาลน้อยอย่ามงคลจักรวาลน้อยแปลให้โยมฟังว่าเป็นอย่างไรสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ นะเออพันตยถาแล้วก็สัพพีโยมนะวันนี้ก็เอาแปลแปลมาให้โยมฟังเพื่อเป็นการเริ่มต้นโยมจะได้รู้ความหมายนะบางทีเราไม่รู้ความหมายเช่นเวลาบทยถาเนี่ย ยถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห้วมน้ำห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว นะเอ่อทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลทั้ง ขออิทธผลท่าน ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว คิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงจงเต็มที่ จันโทปนะระโสยถาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณีโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี นะ นะ วันนี้จะว่าให้โยมฟังแล้วก็แปลจะได้ นะเริ่มต้นปีใหม่เจริญเพียรปีใหม่ อะไรที่มันเลวร้ายก็ให้มันไปปีเก่าไปแล้วเริ่มต้นด้วยปีใหม่นะ เออ เหมือนกับเราเนี่ยตื่นมาแล้วเราก็ยิ้มนั่นแหละ นะ